สวัสดีครับผม บ่าวจ่อยเขยสกลครับผม พี่น้องครับ เดี๋ยวก็สิพาไปหาอัน มายามมันบั้งปลาไหลพี่น้อง ที่ผมใส่ถิ่มไว้เมื่อวานนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวสิลองพามายามลองเบิ่งพี่น้อง มันสิหมานให้บ่ เป็นจั่งใด เอ้า มื้อนี้ก็ออกมาสวยๆ จักหน่อยล่ะพี่น้อง <laughs> เพราะมันเป็นวันหยุดครับ วันพักผ่อนล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยชิวๆ จักหน่อยครับผม นี่บั้งแรกครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับ นี่ผมใส่ถิ่มไว้นี่แหละ <laughs> บ่รู้มันสิเป็นจั่งใดเด้อ เดี๋ยวลองไปเบิ่งครับผม เอามาพี่น้องลองเบิ่งครับผม สิเป็นจั่งใดบั้งแรกนี่ละ ผมใส่ถิ่มไว้นำเลาะนานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ไปใส่ไกลดอก <laughs> น้ำก็เริ่มลงแล้ว ลงคักอยู่พี่น้อง ลงเร็วอยู่ นี่ ผมใส่ไปนี่ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันโลดพี่น้อง เอา สิหมานบ่ เบิ่งดู นี่ครับ ใส่ถิ่มไว้คือเก่าแล้วพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้ครับ ผมก็สิใส่ถิ่มไว้คือเก่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อรุ่นก็มายามยามมื้อคืนเนาะ นี่ ผมใส่ไว้เลาะหนองเลาะนานี่พี่น้องนี่ อีกที่เหลือครับ เมื่อกี้บ่เข้าครับ บ่เข้า เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสี่บั้งครับ สี่บั้งที่เหลือพี่น้องอยู่ทางในนี่แหละ อ้าว นี่พี่น้อง นี่หลังหนึ่งครับ อยู่นี่แหละ นี่ ผมใส่ถิ่มไว้ในนี่ นี่เด้ บั้งไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง มีบ่ หมานให้เฮาบ่เนี่ย ฟังเสียง คือส่งคืออยู่พี่น้อง ฟังเสียงฮ้องอืดแม่นบ่ โอ้ย อีหลีแล้วพุ้นน่ะ หมานแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เออ ตัวละบาดนี้ โอ้ พุ้นน่ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ เออ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เทเบิ่งก่อนครับผม จักตัว หมานแล้ว หมานแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่ยังบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่ออกแล้ว นั่น โอ้ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอา จักตัวเดี๋ยวเบิ่งกัน อันนี้อีก โอ้ โอ้ สองพี่น้อง สอง โอ้ย ยังจังเลยบาดนี้ โอ้ย ตัวบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ บิ๊กๆ เลยพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ สองตัวเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ อ๋อ หมานแล้วครับผม โอ้ แน่นอนเด้อวะ ได้การ ได้การพี่น้องนี่ พุ้นน่ะ เอา เดี๋ยวผมจะเอาใส่ถิ่มไว้คือเก่าครับ ก็เอาหอยกันพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้คือเก่าละ ถุงกับถุงน้อยๆ เอามาก็ได้ ใส่ได้คือเก่าครับ อีกเก่าพี่น้อง มาแล้ว ไปลุ้นกันต่อครับ หมานแล้วเด้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่บั้งหนึ่งพี่น้องอยู่นี่ ตัวบักใหญ่ๆ นี่ ได้แล้วหมานแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไง บ่ผ่านพี่น้อง หลังนี่บ่ถืก บ่ถืก บ่ถืกครับ ใส่ไว้คือเก่าละ พี่น้องเบิ่งกันต่อครับ บ่มีครับหลังนี่ หลังนี่ก็บ่มีพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ หมานบ่หมาน ลุ้นกันเบิ่งครับผม เอา ถือว่าได้กินแล้วเด้ สองตัวหมานแล้วครับ ส่งหนักๆ พี่น้อง ส่งหนักๆ ครับ แม่นบ่ โอ้ บ่ถืกครับ บ่ถืกพี่น้อง เอา นี่ หมานสองตัวพี่น้อง มีแต่บักใหญ่เลย เบิดแล้วครับ ได้สองตัวพี่น้อง แต่บักงามๆ เลย ตัวสวยครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เถียงนาพุ้นละพี่น้องเฮา เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ส่ำใด <laughs> ละ พู้นน่ะ โอ้ย ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ พู้นน่ะ โอ้ย เอาบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หลังเดียวคุ้มครับนี่ เดี๋ยวขังไว้พี่น้อง พู้นน่ะ ป๊าด บักนี่ ป๊าด พี่น้องนะ โอ้ ตัวบักใหญ่มีหูพู้นน่ะ นี่พี่น้องเขาว่าเป็นปลาไหลมีหูนี่เด้ ที่ขึ้นตรงนี้แล้วครับนี่ นี่ นี่นะก็เอิ้นว่าหูมันครับ <laughs> นี่ ตัวใหญ่เลยพี่น้องเด้อพู้นน่ะ แล้ว โอ้ย คุ้มแล้วพี่น้องเอ้ย หลังเดียว ผมขังไว้ข้ามันตาย นี่ครับ น้ำใส่ประมาณนี้นะพี่น้อง ใส่หลายโพดบ่ <laughs> โอ้ เอา หมานแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ได้สองตัวครับ หาบั้ง บั้งเดียวก็คุ้มแล้วครับผม ก็ออกมาไฮ่มานามาเล่นท่งนี่นะครับ ก็เลยมาแวะยาม เพราะผมใส่ไว้หมู่บ้านนี่ ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ่อยเขยสกลเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม